บรรยากาศตลาดน้ำเมืองหน่อยพี่น้องควายกับเขาอยู่จะจะคว้ามันจะไปใส่พี่น้องถ้ามาหล่อบึงท่านนิยังลย่านมูท่านมูล่ะเขาจะอายองกว่าอยู่้่าผู้ใดมผู้ใดราบันช่วงเปลี่ยนอะไรนี่หัช่วงนี้เราจอมันบ้างูรท่านพอท่าน เท่าไรล่ะนี่แม่ก็เจ้าของเท่าไรเอมันดุสด่อาของตะลดบ่มูลาพี่น้องมูลาตัวกูพัน จา้าของไพ่พี่น้องอยู่ตลาดน้ำเมือ,องหน่อยด้วยของไพ่องไนี่ของเจ้าตีอันนี้ครับอ,อันนี้พันห้องหกนครับหกนแต่ว่าต่อได้เดี๋ยวนี้พนลงมามหาสิบแปดแล้วกรสัร่นคุยไปอีกกัทเหลือหาสิเหลือ 55, 55, 50, หาหมื่นคนุด้ขายสี่สิบเเดี๋ยวนี้กาแฟ๋องใหญ่กินยางก,กาแฟ๋องหน่อย ขอบคุณค่ะขอายปูหน้าโกรพอพันพี่น้องเปิดไปเ้าวนึงตอรองในเบิ่ดเหมือแล้วปะสองหมื่นพี่น้อง สองมื่นบอกว่า,อาสองมืนยังต่อได้อีกด้อพี่น้องอป้ายผูแล้ว่อนูกขอ,อเบอร์เนี่จ้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเสองหกนย์แอองพอพ่อควยคำเสียน ข้อควายคำแสน้องหมื่นมาแสนไวมากกระซือเลยเนาะมักผู้ซื้อลักขายมักผู้ซื้อขายเขาอู่จะครงน่บริบยังขายมันนี่นะสนใจโทรติดต่อมันเด้พี่น้อง มีอยางตงองหอนองเลักนีหองมการต่อรองตลาดน่ามองน่อยพี่น well. ้องเอาเออห้องอะไรนี่แม่